อือหือ ปลาเต็มมาเต็มอยู่ อืม อืม อือหือ เฮ้ยตีโดนได้ไงวะ จ่ายฉากนี่หว่า ประเด็นคือกูกินเต็มอยู่ด้วยไงเล่นมือเดียวไง อืมถูกปะ เอ้ยเหรอ ล้มหมดเลยเพื่อน อืม เอาเลย โอ้ยกูไม่น่าคิดจะพับไม้เลย เพื่อนคามาก็อาจจะพับไม้ด้วยเว้ยแล้วกูได้ใครเต็มด้วยไอ้เหี้ยกูเล่นมือเดียว <laughs> ดูเก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวดูกูมีลูกเอง มาดิเย็ดแม่ เจอกูหน่อยปะ สัตว์กูชอบจังเลย จะวนให้ร้องเลยเหี้ย มาดิ มาดิ น้ำกินหน่อยดิเมีย วนให้ขี้แตกอ่ะ ไม่ใช่เพื่อนมันคานมาหรอกนะ กูถึงไอ้นี่ <coughs> มึงก็ไม่ได้แดกกูหรอกไปขึ้นขั้นหนึ่ง กูบอกให้สัตว์ อยากจะเล่นสายจำอย่างแก กูก็เคยเล่นมาก่อนนะโหล มาดิมึงตีกูได้ปะล่ะเออ มาดิพี่อ่ะ วนสัก วนให้เมื่อยอ่ะจริง วนให้ร้องวนให้รู้จัก วนให้รู้จักวนให้รู้จักว่าให้รู้จักมึงก็มาดิ ไอสัตว์ กูได้หมดเนี่ย มาดิ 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 ชอบให้คนอื่นนอนแห้งใช่ปะล่ะกูก็วนให้มึงแห้งเหมือนกัน มาดิ เฮียก็มาดิ ก็มาดิ มาดิ วนร้องอ่ะเอาดิ มาดิมาดิมาดิก็มาดิ ก็มาดิกูได้ทั้งวัน มึงก็มากูได้ทั้งวัน มาดิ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  สัตว์มาดิกูวนได้ทั้งวัน มาดิ มาดิ <laughs> มาดิมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ ไอ้สัตว์ มาดิมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิเหี้ยมาดิ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ กูได้ทั้งวันอะ ใจเร่อใจเร่อกูโดนจริง มาดิสัตว์ มาดิเหี้ย มึงก็มาดิคุย ร้องไอ้เหี้ยร้องโอนร้องเลยมาดิ มาดิ วนได้ทั้งวันอ่ะมึงก็มาดิ ตีตูดกูมาแล้ว มาดิ แสบไปดิเหี้ย โดดพี่เหี้ย มาแล้วจีตูดกูมาแล้ว ไอ้สัตว์แม่งเจอหลุมไง มาดิ กูจนตายอะกูอะ มาดิมึงก็มามึงก็มามึงก็มาไอ้สัตว์มึงก็มา มาดิมาดิ มาดิไอ้ควาย มีโทเทมไฟด้วยมีโนวันไอ้เหี้ย จะเดินตามมาดูถ้าผมให้มันดูผม เออจัด ถึงกูจะตายแต่กูก็ตายแบบมีเกียรติด้วย ไล่กูไม่ได้ หลุมเถิงไม่เจอไอ้เหี้ย ก็ต้นเกมเขาไม่ไปกินไอติมนะ